ดีเจมะตูมเปิดไทม์ไลน์แล้ว พร้อมตอบกลับนักเลงคีย์บอร์ด ดีเจมะตูมเปิดไทม์ไลน์อย่างชัดเจน ไปไหนมาบ้างก่อนติดโควิด งานนี้ชาวเน็ตจัดเต็มให้กำลังใจ ได้รับกำลังใจจากชาวเน็ตไปอย่างท่วมท้นสำหรับดีเจคนดัง ดีเจมะตูมเตชิน ที่ล่าสุดออกมายอมรับแบบตรงๆว่าตนติดโควิด สิบเก้า แล้วขอให้คนที่ได้ใกล้ชิดตนกักตัวและไปตรวจหาเชื้อทันที โดยดีเจมะตูมได้กล่าวขอโทษและแสดงความเสียใจที่ทำให้หลายคนเดือดร้อนจากเรื่องของตัวเอง งานนี้แฟนๆและคนรอบข้างก็ต่างพากันส่งแรงใจไปให้เจ้าตัวตลอดเวลาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดดีเจมะตูมทันทีที่ไปถึงโรงพยาบาลก็ได้อัปเดตไทม์ไลน์การไปสถานที่ต่างๆของตนเองแล้วร่างออกมาเป็นรูปภาพเพื่อให้เข้าใจง่ายโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ตรวจพบเชื้อ โดยดีเจมะตูมได้กล่าวขอโทษส่งความห่วงใยถึงทุกคนด้วย ทันทีที่ดีเจมะตูมโพสต์รูปปุ๊บคนที่เห็นข้อความก็ต่างเข้ามาส่งอีโมติคอนหัวใจให้เจ้าตัวแบบรัวๆ โดยดีเจมะตูมก็ได้ตอบกลับว่าไม่น่าตายง่ายๆหรอกครับ แต่ก็ขอบคุณที่แช่งครับ จะไม่ตายครับ มีภาระอีกเยอะครับงานนี้เลยมีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาต่อว่าการคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายนี้แบบรัวๆ ดารานิวขอเป็นกำลังใจให้กับดีเจมะตูมหายป่วยจากโควิดไวๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารานิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ